ครับผมหลังจากที่เรานำเอาปูนขาวมาผสม แล้วละลายน้ำเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะนำเอาฟาง ที่เราทำการตัด ให้เป็นชิ้นเล็กๆเอามาแช่ไว้ที่นี่นะครับ แช่ไว้ในบ่อปูน อัตราส่วนผสม ปูนขาวสองกำมือต่อน้ำสี่สิบลิตรครับ เมื่อเราได้ ฟางมาแล้วเราก็ทำการตัด ตัดให้เป็นชิ้นๆครับ อันนี้เป็นฟาง ฟางข้าวใหม่ปีนี้ที่ทำแล้วก็เอามาตัดเป็นชิ้นๆเพื่อจะเอาไปแช่ ในถัง บ่อ บ่อน้ำปูนขาวที่เราทำการเตรียมเอาไว้นะครับหลังจากที่เราทำการแช่แล้ว ก็จะแช่ไว้ประมาณ สองคืนสองวันสองคืน แล้วก็จะทำการ เอานำออกมาผึ่ง ลมพอหมาดๆแล้วก็จะผสม กับยิปซัมจากนั้นก็จะ บรรจุใส่ถุงแล้วก็โรยเชื้อรอติดตาม ขั้นตอนต่อไปนะครับ